สมาชิกแต่ละคนวัย ยี่สิบ ต้นๆ ก็ไม่ไกลจากคอนเซปต์เด็กนักเรียนม.ปลายของวงไอดอล Peach U ค่ะ สมาชิกแต่ละคนก็เลยเป็นตัวแทนคาแรคเตอร์ประจำห้องเรียนนะคะ ที่มีตั้งแต่หัวหน้าห้องเด็กเรียน แล้วก็แก๊งเด็กแสบหลังห้อง ผลงานสี่ซิงเกิลที่ปล่อยออกมาก็ล้อไปกับช่วงเวลาเปิดเทอมปิดเทอม แล้วก็ปรับให้มีภาพลักษณ์ที่โตขึ้นในซิงเกิลล่าสุดด้วยสาวๆ อยู่ในกลุ่มไอดอลน้องใหม่ค่ะ ที่ติด line up เทศกาลวารุโดะซัมเมอร์เบรกงานรวมตัวไอดอลมากถึง สิบสี่ วง เป็นไอเดียของผู้จัดที่อยากให้พื้นที่ของเทศกาลมีไอดอลหลากหลายแนวให้มากที่สุดนะคะ ซึ่งก็ไม่จำกัดแนวเพลงไม่จำกัดเพศด้วย มีวงไอดอลชายหนึ่งเดียวประจำเทศกาลนะคะ แล้วก็มีทั้งวงหน้าเก่าหน้าใหม่ เป็นโอกาสของการแชร์กลุ่มแฟนคลับกัน เพราะเป้าหมายคืออยากเห็นวงการไอดอลในไทยมีกลุ่มผู้ชมหน้าใหม่เพิ่มขึ้นค่ะ
ก็อยากให้เอ่อทุกคนนะคะไม่ว่าทั้งแฟนคลับหรือที่ไม่ใช่แฟนคลับก็ตามอยากให้เปิดใจในการที่จะมารับชมพวกเราหรือว่าให้กำลังใจลองเปิดใจดูแบบกว้างๆค่ะอาจจะแบบพบอะไรที่แบบถูกใจหรือเปล่าอาจจะชอบไปเลย
ไอดอลสิบสี่ วงแฟนคลับมันมีมากมายหลายสไตล์ เราอยากให้มารวมกันเพื่อเพื่อให้เห็นว่า เอ้ย วงเนี้ยฉันตามวงนี้อยู่ พอได้ดูวงอีกวงหนึ่งเล่นปุ๊บอ่ะเฮ้ยเฮ้ยวงนี้ก็สนุกนี่หว่าอะไรเงี้ยเป็นการเปิดโลกให้กับแฟนคลับกลุ่มอื่นๆให้มาตามวงที่อยู่ในวงจร circle นี้ด้วย
เรื่องความสนุกนี่ไม่ห่วงนะคะ เพราะว่าวงไอดอลมากันเยอะทีเดียว แต่ว่าเรื่องที่ผู้จัดยอมรับตรงๆว่าลุ้นหนักคือจำนวนผู้ชมแล้วก็ยอดขายตั๋วค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ต้องเสียค่าบัตร เพราะว่าส่วนใหญ่งานรวมตัวไอดอลในบ้านเราก็จะเป็นงานเปิดซะมากกว่านะคะ งานวารุโดะซัมเมอร์เบรกจัดขึ้นวันที่ แปด เมษายนที่ศูนย์การค้า เจ เจ Mall ค่ะ
เขาที่เราจับมือกันไว้ไม่กีดกันให้จากไปไหนเพียงเท่านั้นก็พอ